ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นอีกหนึ่งปีที่โรงแรมเนี่ยเหนื่อยกันมากจริงๆไหมครับ ตอบเลยครับว่าจริง ผ่านมาครึ่งปีแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ และเราจะต้องเดินผ่านปี สองพันยี่สิบห้า ยังไง วันนี้จะมาแชร์ให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ผมตั้มจากความรู้รอบโรงแรมนะครับ วันนี้เรามาคุยกันครับ ตอนนี้เดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ ผ่านมาเจ็ดเดือนแล้ว ใช้ว่าผ่านมาครึ่งปีแล้วแล้วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ ธุรกิจโรงแรมของทุกท่านเป็นยังไงกันบ้าง ปีนี้บอกตรงนะ สำหรับการทำงานโรงแรมอะครับ แล้วก็เรื่องของ marketing โรงแรมเนี่ย ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่เรารู้สึกว่า โอ้โห ทำไมมันเหนื่อยเหนื่อยนะครับ ถ้าเรามองในมุมของโควิดนะ โควิดคือจุดที่เราแย่ที่สุดแล้วของโรงแรมใช่ไหมครับ สำหรับผมนะ ผมว่าปีนี้เป็นรองๆจากโควิดเลยนะครับ เราเห็นภาพนะครับ ถ้าเราคุยเรื่องการตลาด เราจะเห็นภาพเลยว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เรื่องของการตลาดโรงแรมเนี่ย มันมีความปรับเปลี่ยนไปนะครับ จากการที่มี forwarding ยาวๆ เยอะๆ นะครับ ลูกค้าก็เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรม เป็นว่าไม่จองยาวๆแล้ว ก็มาจองกันใกล้ๆ เป็น last minute ซะเยอะนะครับ วันนี้เรามาคุยกันครับว่าเหลือเวลาอีกสักประมาณครึ่งปีกันแล้วกันนะ วันนี้เดือนเจ็ดนะครับ เหลือเวลาอีกห้าเดือน หกเดือนเซไปอย่างนั้นเลยนะครับ เราจะผ่านตรงนี้ไปได้ยังไง เราควรจะวางแผนยังไง และมีวิธีการจัดการยังไง บอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ย เป็นสิ่งที่ผมและทีมเนี่ยทำกันอยู่ ณ ตอนนี้นะ จนถึงสิ้นปีนะครับ เราทำวิธีนี้อาจจะไม่เหมือนกับหลายๆโรงแรมนะครับ เพราะว่าโรงแรมที่ผมดูแลกันเนี่ย เป็นโรงแรมเล็กๆ ซึ่งไม่ได้มีขั้นตอนอะไรมากเหมือนโรงแรมใหญ่ๆ ที่มีเชนคลุมอยู่นะครับ ถ้าเป็นโรงแรมเล็กๆ Single Own ผมใช้วิธีนี้ และผมจะเอาวิธีเหล่านี้แหละครับ มาเล่าให้ฟัง ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ลองฟังสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังแล้วลองไปปรับใช้ดูก็ได้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนได้นะครับ โอเค เรามาคุยกันแบบนี้ครับ อย่างที่เราคุยกันนะว่าเราทราบดีนะครับว่าพฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยครับมีการเปลี่ยนไปเยอะนะครับ จากการที่เขาจองล่วงหน้ายาวๆนะครับ บางครั้งจองล่วงหน้ากัน สาม สี่ เดือน หก เดือนก็มี แต่หลังจากปี สองพันยี่สิบสี่ มาเนี่ยครับ พฤติกรรมการจองเปลี่ยนไปเยอะ เขาไม่จองยาวๆแล้วนะครับ แต่ว่ามาจองใกล้ๆ last minute เยอะมาก เราจะใช้คำว่า last minute มากๆนะครับ เยอะมากๆจริงๆนะครับ จากการที่เราพยายามศึกษาแล้วก็ดูเทรนด์นะครับ จาก lead time ยาวๆ เมื่อก่อนเนี่ย lead time อาจอยู่สัก หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ วันเลยนะครับ หมายความว่าจองล่วงหน้ายาวๆ ลักษณะนั้นเลย จองกัน สาม สี่ เดือน ห้า เดือนล่วงหน้า ตอนนี้หลายๆที่หลายโรงแรมนะครับ lead time ลดลงมาเหลือบางที่จะต่ำกว่า สามสิบ วันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นภาพนะว่าการจองเนี่ยพฤติกรรมมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีทำยังไงเพื่อจะดึงลูกค้าให้เขามาจองล่วงหน้ายาวๆนะครับ อ่ะเราทราบกันแล้วนะว่าพฤติกรรมมันเปลี่ยนไป แต่ครั้นี้ครับเราอาจจะต้องกลับมาดูกันก่อน วิธีการวางแผนสำหรับการที่จะดูแลเรื่อง Marketing ในช่วงหน้า low เนี่ยผมมีวิธีอย่างนี้ก่อนครับ ส่วนมากเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มวางแผนนะครับ ผมจะถามคำถามก่อนนะครับ ผมถามคำถามนี้กับทุกๆคนนะครับ ว่าราคาที่เราต้องการมีอะไรบ้าง และในมุมผมเนี่ยผมต้องการรู้ สาม ราคาก่อนนะครับสามราคานี้มีอะไรบ้าง ราคาที่หนึ่งครับคือ desire price นะครับ คือราคาที่เราอยากจะได้ ผมไม่เกี่ยงเลยว่าราคาที่อยากจะได้คือราคาอะไรและเท่าไหร่นะครับ ทุกๆคนเนี่ยมั่นใจใน Product ตัวเองอยู่แล้ว ฉันสั่งโรงแรมมา ฉันออกแบบโรงแรมมา ฉันก่อสร้างมาขนาดนี้ ผลิตภัณฑ์ฉันดีขนาดนี้ ใช้ทุกอย่างนะครับ material ทุกอย่างดีขนาดนี้ ฉันก็อยากได้ราคานี้ นั่นคือ desire price ครับ ราคาเท่าไหร่ว่ากันมาเลย นี่ราคาที่หนึ่ง ราคาที่สองคือ reasonable price ครับ คือราคาที่เหมาะกับการขาย ราคาที่สมควรสมเหตุสมผลกับการขาย ราคานี้ serious หน่อย เพราะว่าเราต้องมาดูคู่แข่ง แล้วดูราคาในตลาด เพราะฉะนั้นมันคือราคาที่เป็นจริงที่จะขายได้ สองราคานะครับ ราคาสุดท้ายอาจจะมีหลายคนไม่ได้สนใจราคานี้ และไม่ได้ถามกันเรื่องราคานี้ แต่ผมมองว่ามันจำเป็นมากและจำเป็นที่สุด คือ acceptable price ครับ คือราคาที่เรารับได้ ราคาที่รับได้นะครับ ผมไม่ได้พูดถึงคำว่าราคาต่ำสุด ต่ำสุดเนี่ยเราจะมี buffer ให้ตัวเองถูกไหมครับ เราอยากจะไม่ขายราคาที่มันถูกมากนะ เพราะฉะนั้นต่ำสุดคือราคาที่เรารู้สึกว่าเออน่ะขายเท่านี้แหละ แต่ acceptable price ของผมคือราคาที่คุณขายโดยที่คุณไม่เสียดาย ในวันหนึ่งที่เรามีปัญหานะครับ acceptable price มันจะมา เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ราคาต่ำสุด แต่คือราคาที่เรารับได้ มันอาจจะต่ำกว่าราคาต่ำสุดที่เราตั้งไว้อะนะ แต่ผมอยากได้ราคานี้ เมื่อไหร่เราได้ราคานี้มานะครับ เราจะมองเห็นภาพทันทีว่าเรามี range ของราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก่อนที่ผมจะเริ่มแล้วก็วางแผนเรื่องการทำ marketing เนี่ย นี่คือสิ่งแรกเลยครับที่ผมถามกันก่อน ถามจากใคร ถามจากเจ้าของเลยครับ ว่าราคา สาม ราคานี้อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราจะเห็นภาพ แล้วเราจะคุยกันง่าย คุยกันรู้เรื่องว่าราคามันอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งแรกก่อนครับที่ผมวางเอาไว้แบบนี้นะครับ คราวนี้กลับมาดูครับ ผมบอกแล้วว่าผมดูแลโรงแรมเล็กๆใช่ไหมครับ เราไม่ได้ดูแลโรงแรมใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นเราไม่พูดถึงโรงแรมใหญ่ที่มี segment เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราพูดถึงโรงแรมเล็กๆละกันนะครับ ที่เป็น single own นะครับ โรงแรมเล็กๆ Single Own เนี่ยถ้าเราคุยกันเรื่อง Market Segment นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย Market Segment ของโรงแรม Single Own มีไม่เยอะเลย เอา Market Segment หลักๆก่อนเลย มีสอง Segment Segment แรกคือ โอ ที เอ Segment ที่สองคือ Direct Booking นะครับ คราวนี้เรามาคุยเรื่อง โอ ที เอ ก่อนนะครับ ก็จะมีหลายคนบอกว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องพึ่งพา โอ ที เอ ขนาดนั้นเลยปะ เราไม่อยู่กับ โอ ที เอ ได้ไหม เรายกเลิกการขายผ่าน โอ ที เอ ได้ไหมนะครับ ถึงขั้นเคยมีคนพูดบอกว่าเรามาช่วยกันเลิกทาส โอ ที เอ ดีกว่านะครับ เอาจริงๆอ่ะส่วนตัวผมนะ เราอยากเลิกทาส โอ ที เอ ครับ เราไม่อยากยุ่งกับ โอ ที เอ ครับ เราอยากจะตัดมันออกไปให้หมดเลยครับ โอ ที เอ เอาความเป็นจริงอะครับ มันทำได้จริงๆหรอ เราสามารถไม่อยู่กับ โอ ที เอ ได้จริงๆหรอ นะครับ ผมบอกว่าเราทำได้ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ยังไงต้องอยู่กับเขาไปก่อนนะครับ มันจะมีอะไรล่ะครับ เราคิดภาพดีๆนะ มันจะมีอะไรในโลกนี้ครับ ที่สามารถช่วยโปรโมทโรงแรมเล็กๆ ที่เราอยู่กันเลยครับ โรงแรมเล็กๆที่เราทำกันอยู่ โรงแรมเล็กๆ ซึ่งไม่ได้มีพนักงานที่เก่งขนาดนั้น หรือโรงแรมเล็กๆที่ไม่ได้มีงบประมาณในการทำ marketing เยอะขนาดนั้น และทำให้โรงแรมเนี่ยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลยนะครับ มันจะมีแพลตฟอร์มหรือมีอะไรที่จะสามารถ fulfill สิ่งนี้ให้เราได้นะครับ โอ ที เอ ได้เป็นหนึ่งทางเลือกครับ ที่เราจะต้องอยู่กับเขาไปก่อนในระยะนี้ แต่ถ้าข้างหน้ามีอะไรมาทดแทนได้ เดี๋ยวเรามาว่ากัน ผมก็ไม่อยากอยู่กับ โอ ที เอ หรอกครับ แต่วันนี้อยู่กับเขาไปก่อน เรายังไม่มีทางเลือกบางนั้น เพราะฉะนั้นอยู่กับเขายังไงให้เราไม่เสียเปรียบให้น้อยที่สุด ให้เราเสียเปรียบเขาน้อยที่สุดครับ นั่นคือโจทย์ที่ต้องคิดวันนี้ ไม่ใช่ไปคิดว่าจะไม่อยู่กับ โอ ที เอ ได้ยังไง เราเคยเห็นภาพนะครับว่าเป็นตัวอย่างให้เราเห็นนะนะว่าเราพยายามที่จะไม่อยู่กับ โอ ที เอ ก็มีแบงก์สีม่วงนะครับทำแอปพลิเคชันขึ้นมา ผมเชื่อว่าทุกคนทราบดีแอปอะไร ก็คือแอปแอป Robinhood ใช่ไหมครับ Robinhood เนี่ยสร้างขึ้นมา ถามว่าเขาประกาศตัวว่าเป็น โอ ที เอ ของไทย ไม่มีค่า จี พี คำถามคือทุกคนตอบตัวเองได้ไหมครับว่าตอนนั้นเราเข้ากับ Robinhood หรือเปล่า แล้วเราได้อะไรจาก Robinhood บ้างนะครับ แล้ววันนี้นะครับ Robinhood ก็ค่อยๆหายไปละ ก็มีแบงก์เขียว แบงก์กสิกรนี่แหละครับ เข้ามาทำใหม่นะครับ หรืออันนี้ขึ้นมาแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ แพลตฟอร์มนี้ชื่อว่า Concierge นะครับ ถามว่าจะ work ไหม ก็รอดูกันครับว่าจะ work ไม่ work วันนี้แบงก์กสิกรมีหลายปาร์ตี้เข้ามาร่วมมือกันด้วยนะครับ ก็ผมไม่อยากให้มัน work นะ แต่ work ไม่ work ครับ มันไม่ได้อยู่ที่แพลตฟอร์มนะครับ มันอยู่ที่พวกเราเนี่ยนะครับ เราจะไปใช้เขาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ก็สำหรับคนไทยนั่นแหละ ถ้าคนไทยไปใช้เยอะๆ ผมว่ามีประโยชน์ แต่วันนี้คนไทยก็ยังไม่ได้ไปใช้ไงนะครับ คราวนี้ Concierge ออกมาช่วยกันใช้ครับ เราจะได้เห็นภาพว่าเอานะ เวลาที่เขามีอะไรใหม่ๆมาเพื่อช่วยเราเนี่ย เราก็ช่วยเขาด้วย เราจะได้มีอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่เข้ามาช่วยพวกเราได้นะครับ และถ้าเกิดว่า work เนี่ย ก็ดูต่อไปครับว่าแพลตฟอร์มนี้จะเข้ามาช่วยเราให้เราหนีจาก โอ ที เอ ไปได้จริงๆหรือเปล่านะครับ คราวนี้กลับมาดูครับ เรื่องของการตั้งราคาใน segment สอง segment นี้ก่อน segment ที่เป็น direct booking กับ segment ที่เป็น โอ ที เอ นะครับ ผมมี mindset แบบนี้นะ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ แต่นี่คือ mindset แบบผมที่ทุกคนลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ สำหรับผมเลยนะครับ ผมจะพยายามบอกว่า segment ที่เป็น โอ ที เอ กับ direct booking ผมจะพยายามตั้งราคาให้ไม่หนีกันมาก ตั้งราคาให้ใกล้เคียงกันนะครับ ถามว่าทำไม เพราะว่าลูกค้าที่จองในสอง segment นี้ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเดียวกัน นะครับ ผมเลยพยายามที่จะไม่ตั้งราคาให้มันสูงกระโดดมากกว่ากันมากนัก ผมยกตัวอย่างก่อน สมมติว่าเราตั้งราคา โอ ที เอ บวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าทำไมบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า โอ ที เอ เนี่ยมีค่า คอมมิชชั่น base commission โอ ที เอ อยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ คราวนี้เราก็เลยมองว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นนะ เราก็บวกเข้าไปเลย ผลักภาระของ percentage ที่เป็น base commission ให้ลูกค้าไปเลย ได้ไหม ด้วยวิธีคิดแนวคิดนะครับ มันได้อยู่แล้ว ในมุมของเราที่เราขายใช่ไหม แต่ผู้ซื้อซื้อหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะครับ คราวนี้บอกว่า เอ๊ะ แล้วต้องทำยังไงต่อ สมมุติก่อน ถ้า โอ ที เอ ขายราคาสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในโลกนี้คนจองโรงแรมครับ มีอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือยังไงฉันก็จอง โอ ที เอ ไม่จอง direct หรือจองตรงผ่านโรงแรม ถามว่าเพราะอะไรนะครับ ในบางครั้งแพงกว่านิดหน่อยก็จอง โอ ที เอ นะ เพราะคนเหล่านี้เขาเดินทางเยอะครับ เขาเลยอยากได้โปรโมชั่นหรือ loyalty program ของ โอ ที เอ นั้นๆ จองเยอะได้ cashback จองเยอะได้ลดมากขึ้นได้ privilege นู่น privilege นี่นะครับ เขาก็จะไม่จองผ่าน direct นะครับ แต่ถ้าเราตั้งราคาสูงมากจนเกินไปนะครับ และเขาต้องการเก็บ point หรือ collect loyalty program เขาเนี่ย ถ้าสูงเกินนะครับ สูงมากกว่าราคา direct มากๆเนี่ย ไม่ใช่เขาไม่จอง โอ ที เอ เรานะ เขาอาจจะไม่จองโรงแรมเราเลยก็ได้ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราพยายามคีปลูกค้าทั้งสองกลุ่มให้อยู่ด้วยกัน แล้วก็มีคนบางประเภทที่ไม่สนใจ โอ ที เอ หรอก สนใจที่จะจอง direct ผ่านโซเชียลของโรงแรม ผมเองก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่เวลาจะจองผมเนี่ยเราก็ จองผ่าน direct แล้วกัน อย่างน้อยมีการได้พูดคุย จองผ่าน Facebook จองผ่าน ไลน์ บ้างนะครับ ก็มีการได้พูดคุยได้ request ได้ขออะไร เพราะเป็นการจองผ่านคน แต่จองผ่าน โอ ที เอ มันไม่ได้ผ่านคนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องของการตั้งราคาเนี่ย ผมจะพยายามตั้งราคาให้ใกล้เคียงกัน ไม่ให้มันต่างกันมากนัก เพื่อที่ผมจะได้ไม่ต้องเสียลูกค้าในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไปเลย ลองนึกภาพดูนะครับ สมมุติว่าเมื่อกี้เรายกตัวอย่างว่า โอ ที เอ เนี่ยตั้งสูงกว่า หน้าบ้านใช่ไหมครับ เราก็อาจจะเสียลูกค้ากลุ่มที่ต้องการจอง โอ ที เอ ไปเลย แต่ลองนึกดูอีกทีนะครับ ถ้าหากว่าเราตั้งราคานะครับ โอ ที เอ ให้ถูกกว่าหน้าบ้าน เมื่อกี้เรายกตัวอย่างว่าตั้ง โอ ที เอ ให้แพงกว่าหน้าบ้านใช่ไหมครับ ถ้าเราตั้งให้ถูกกว่าหน้าบ้าน สิ่งที่จะเกิดคืออะไร สมมุติลูกค้าเดินเข้ามาหาเราที่หน้าโรงแรมใช่ไหมครับ แล้วบอกเราบอกว่าราคาห้องพักคืนเท่าไหร่ เราบอกว่าคืนละ หนึ่งพัน บาท นะครับ แต่เขาเปิดดูใน โอ ที เอ คืนละ แปดร้อย นะครับ เราจะเห็นภาพทันทีว่าเขาอาจจะเดินไปนั่งแป๊บนึง แล้วเดินกลับมาบอกว่าอาจจอง โอ ที เอ ได้แล้วราคา แปดร้อย ซึ่งหน้าบ้านพันหนึ่ง เขาจอง โอ ที เอ ดีกว่านะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้เราเสียลูกค้าไปใช่ไหม เอาจริงๆนะ ถ้าเราตั้งราคาแบบนั้นนะครับ เขาจะจ่าย แปดร้อย อ่ะ จ่ายหน้าบ้านเลย ไม่ต้องมาจ่ายกับ โอ ที เอ จ่ายหน้าบ้านได้ตังค์เลยนะครับ แต่จ่ายกับ โอ ที เอ ก็ขึ้นอยู่ตามดีลใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับผมเองเนี่ย การตั้งราคาให้มีความไม่เหลื่อมกันมากเนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมทำประจำเสมอๆเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ให้เราเนี่ยสูญเสียลูกค้าให้กับฝั่งใดฝั่งหนึ่งไป เพราะฉะนั้นเราต้องการจับลูกค้าเข้ามารวมอยู่ด้วยกัน ซึ่งจะได้เพิ่ม ประสิทธิภาพในการขายให้ได้มากขึ้นนะครับ คราวนี้ อย่างที่เราคุยกันเนี่ยต้นนะครับว่า ตอนนี้ forwarding ยาวๆเนี่ยครับมันไม่ค่อยมีใช่ไหมครับมันน้อยลงเยอะมากๆครับตอนนี้ผมก็เลยหาวิธีว่าเราจะทำยังไงครับเพราะกลุ่มลูกค้าที่จองยาวๆเนี่ยมันหายไปแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันมีลูกค้าที่จอง last minute เยอะเราก็อาจจะได้ booking แต่ได้ booking ในช่วงแบบ sudden มากๆนึกออกไหมในช่วงเวลาที่มันระยะใกล้ๆอะครับคราวนี้ผมได้วางแผนว่าถ้ากลุ่มที่มันหายไปอะมันหายไปไหนทำไงให้เราได้กลุ่มนี้กลับมานะครับผมเลยพยายามหาวิธีว่าเราจะทำไงครับให้เราได้ booking กลุ่มที่หายไปในการจองยาวๆนะครับให้เขากลับเข้ามาจองใหม่เพราะฉะนั้นผมจะวางแผนกันตั้งแต่เมษาก็วางแผนแล้วครับผมตีไปเลยว่าเมษาพฤษภา low แล้วนะเราถ้าเอาตามหลักการมาตรฐาน low ก็น่าจะไปถึงกันยานะครับเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเรามีเวลาหกเดือนนะครับที่เป็นหน้า low อยู่นึกออกไหมครับเราจะหาวิธีการได้ booking หกเดือนล่วงหน้าเร็วๆได้ยังไงนะครับคราวนี้กลับมาดูเลยครับว่าจริงๆแล้วอ่ะ พอเป็นลักษณะนี้ครับ ต้องดูว่าการที่ลูกค้าจะจองโรงแรมแบบล่วงหน้ายาวๆไกลๆเลยเนี่ยคนเหล่านี้ยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีอะไรมาเป็น privilege ให้เขาเลยเนี่ย ถามว่าเขาจะจองไหมถ้าเมื่อก่อนเขาจองล่วงหน้ายาวๆนะครับกับจองแบบ ใกล้ๆเนี่ยราคามันต่างกันแต่ณวันนี้จองล่วงหน้ายาวๆกับจองใกล้ๆราคามันเท่ากันเพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะครับให้เขาจองล่วงหน้ายาวๆอย่างที่ผมบอกว่า privilege อะไรล่ะที่เขาจะได้ครับผมก็จะกลับมาที่ราคาสามราคาที่เราคุยกัน Desired price reasonable price แล้วก็ acceptable price ณวันนี้ครับหกเดือนล่วงหน้าที่อยากได้เงินเข้ามาก่อน ผมจะเอา acceptable price มาใช้ละ ใช้ยังไง ผมเมื่อกี้เราคุยกันนะว่า ราคาต่ำสุดไม่ใช่ acceptable price นะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการหาลูกค้ายาวๆ หก เดือนล่วงหน้า ผมก็เลยบอกว่าเอา acceptable price มาก่อน แล้ว mark up ไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ มันน่าจะน้อยกว่าราคาต่ำสุดที่เราอยู่ในใจนะ แต่มันก็จะไม่ต่ำขนาดนั้นไม่ถึง acceptable price นะครับ ผมบอกว่าผมอยากได้ราคาเนี้ยนะครับ เอาราคานี้ให้ผมก่อน แล้วผมจะขายราคานี้ล่วงหน้ายาวๆ ยาวๆเลยครับ ตั้งแต่เมษาผมขายยาวไปเลยจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนะครับ ราคาแบบนี้คือราคาที่ถูกลงใช่ไหมครับนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าราคามันถูกลงเนี่ย ข้อแรกก่อนมันคือ motivate และคือ privilege ที่ลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ยถ้าฉันจองยาวๆเนี่ย แน่นอน ถ้าจองยาวๆ หรือจองใกล้ๆ ราคาเท่ากัน ก็ไม่ต้องจองใกล้ จองขอโทษไม่ต้องจองยาวๆ จองใกล้ๆก็ได้ เพราะไม่ได้มี privilege อะไรใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากว่าเขามี privilege ที่ได้จองแล้วราคามัน drop ลง นั่นคือ privilege ละ เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้อง protect เราเองด้วย ให้ราคาถูกไปแล้วนะ เป็น privilege ของคุณแล้วนะ เราต้อง protect สิ่งที่เราจะต้องเสียด้วย คือถ้าเป็นการจองยาวๆ ที่ราคาไม่แพง ผมจะทำเป็น non refundable ทั้งหมดนะครับทำราคาแบบนี้เลย ถามว่าทุกโรงแรมที่ผมทำแบบนี้ได้ไหม ได้ผลไหม ได้ผลมากๆครับ เราบอกว่าราคาไม่แพงนะ ราคาที่มันสูงกว่า acceptable price ได้หน่อยนะ แต่ล่วงหน้ายาวๆ ลูกค้าจองเยอะครับ จองและ non refund นั่นคือเราได้เงินอยู่ในกระเป๋าเราแล้วถูกไหมครับนะฮะผมทำวิธีนี้ทุกโรงแรมได้ผลลูกค้าจองยาวๆ เยอะขึ้นนะครับ และก็ non refund เราได้เงินในกระเป๋าเลยแน่นอน แต่วิธีนี้ครับต้องระวังนิดหนึ่งด้วยว่าเรากำหนดราคาแบบนี้ใช่ไหมครับ เราขายยาวๆล่วงหน้าล่วงหน้านานๆ ยาวๆ ราคาไม่แพงใช่ไหมต้องกำหนดด้วยนะครับว่าเราจะขายไปจนถึงราคาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราอาจต้องมาหา break even ก่อนครับว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ มี break even เท่าไหร่นะครับ ใช้คำง่ายๆว่าเราจะขายให้มันไม่ขาดทุนต้องขายเท่าไหร่ เอาตัวนี้เป็นตัวตั้งก่อน แล้วก็กลับมาคุยกันครับว่า เราจะขายราคาถูกแบบนี้ไปจนถึงราคาเท่าไหร่ สมมติเราตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ราคาที่เป็นต้นทุนที่มันไม่ขาดทุนอยู่ตรงนี้ เราอาจจะขายจนถึงแค่นี้ สมมติว่าเรามีราคามีต้นทุนที่คิดว่าต้องไปให้เกินเพื่อไม่ขาดทุนอยู่ ห้าแสน เราขายไปสัก สามแสนดีไหมนะครับพอถึง สามแสนปุ๊บยาวๆนะหกเดือนนะ ให้มีเงินเข้ามาก่อน ขายถึง สามแสนปุ๊บ เราปรับราคาเป็นเท่าเดิมได้ไหม ก็ได้ แล้วเราจะไม่ต้องมากังวลถามว่าทำไมผมขายยาวๆแบบนี้ เพราะว่าหลายคนบอกว่าเอาใกล้ๆก่อนนะแล้วค่อยมาทำราคา ใกล้ๆก่อนแล้วค่อยมาลดราคา ผมไม่อยากเสี่ยงครับ risk management มันไม่ใช่เรื่องสนุกนะ ถ้าหากว่าเราขายใกล้ๆ เพื่อลดราคาใกล้ๆ ใกล้ๆขายแพงๆ ใกล้ๆก็ลดราคา แล้วถ้ามันไม่เข้าล่ะครับ มันขาดทุนเลยนะ ผมเลยมองว่าเก็บตังค์ยาวๆไปก่อนเถอะ มันสบายใจกว่านะครับ คราวนี้ถ้าเรามี break even อยู่ ห้าแสน นะครับ แล้วเราบอกว่าเออเราห้าเราเอาแค่สามแสนพอ พออยู่ที่สามแสนเนี่ยนะครับ เราต้องกลับมาดูก่อนด้วยนะว่าไอ้สามแสนเนี่ยนะครับ สมมติเราว่าเอ้ยขายราคาไม่แพงก่อน ให้ได้สามแสนก่อนนะครับ แต่พอมาดูสามแสนพอได้สามแสนก็ในก่อนราคาขึ้นปุ๊บไอ้สามแสนเนี่ยมันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ occupancy แล้ว มันก็มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องวางแผนดีๆ ต้องมานั่งคำนวณดีๆ เอาต้นทุนห้องพักมาตั้ง acceptable price มาตั้ง เอา break even มาตั้ง และกำหนดราคาว่าขายเท่าไหร่ แล้วมาคำนวณครับว่าสมมติเราต้องการ สามแสนเนี่ย มันเป็นกี่ room night ณเดือนนั้น และคิดออกมาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ occupancy จะได้เห็นภาพครับว่าพอเราได้ สามแสนปุ๊บ มันเหลือ room ให้เราขายสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย มันก็ไม่ make sense ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตั้งให้ดีครับ เอาราคามาตั้ง occupancy มาตั้งให้ดีว่า สามแสนที่เราบอกเราอยากได้ มันเป็น maximum สูงที่สุดได้กี่เปอร์เซ็นต์ occupancy ใช้วิธีนี้ครับ เชื่อผมสินะครับผมทำมาหลายโรงแล้ว ทุกคนทุกโรงแรมหนีขาดทุนได้ทุกโรงเลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมทำตลอดแล้วก็ได้ประโยชน์จริง ๆ นะครับ อันนี้นะครับคือเรื่องราวของการขายกับ โอ ที เอ เนาะนะครับ คราวนี้กลับมาที่ฝั่ง Direct Booking ครับ Direct Booking เนี่ยนะครับ เราก็เป็นสิ่งที่คู่กันมากับ โอ ที เอ ถูกไหมครับ คราวนี้ Direct Booking คุยกันก่อนครับว่า Direct Booking อ่ะคือกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหน Direct Booking คือกลุ่มลูกค้าคนไทยนั่นแหละ แน่นอนชัดเจนมากคือกลุ่มลูกค้าคนไทยใช่ไหมครับ คราวนี้อาจจะต้องกลับมาดูครับว่าจะทำยังไงให้คนไทยเขาจองผ่าน Direct ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ อะไรก็แล้วแต่นะครับ คนไทยต้องการความแปลกใหม่ คนไทยต้องการสิ่งที่ยึดโยง คนไทยต้องการ privilege ถูกไหมครับ คราวนี้มาคุยกันก่อนอีกทีหนึ่งบอกว่า เอ๊ะ แล้วในการที่จะดึงให้คนไทยมาจองผ่าน Facebook มาจากอะไร ในช่วงโลเนี่ย บางคนบอกว่าเขาไม่อยากลดราคา แต่ไปเพิ่มของแถมได้ไหม ใน โอ ที เอ อาจจะยากใช่ไหมครับ เพราะมันอาจสื่อสารกันลำบาก แต่ใน Direct อ่ะ มันมีการสื่อสารกันได้ สื่อสารทั้ง ไอ จี ทั้ง TikTok ทั้ง Facebook มันทำได้นะครับ เราก็บอกไปสิว่าจองห้องราคานี้นะ ในช่วงที่เป็นราคาช่วงโลนะ แต่ราคาอาจจะเท่าๆกับราคาปกติ แต่เราแถมนู่นแถมนี่นะครับ ในการแถมครับ ส่วนตัวผมก่อน ในการแถมอะครับ ในสิ่งที่เราแถมให้ลูกค้าเนี่ย มันไม่ใช่ทุกสิ่งที่ทุกคนต้องการ บางครั้งเราบอกเราแถมสิ่งหนึ่งมานะครับ บางครั้งแถมสิ่งหนึ่งมาแล้วเนี่ย แต่สิ่งนั้นน่ะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คนทุกคนต้องการ นะครับ สมมติเราแถม afternoon tea นะครับ มีมูลค่าเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไป แต่ก็มีลูกค้าบางกลุ่มไม่ได้ต้องการ afternoon tea ไง ผมไม่ใส่ใจ afternoon tea และไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่มองว่ามันคือ value ที่ผมควรจะได้ ก็จะเสียผมกลุ่มนี้ไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราคุยบอกว่าแล้วอะไรล่ะที่เป็นสิ่งที่คนทุกคนต้องการ วันนี้เศรษฐกิจไม่ดี budget conscious ที่สุดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมว่าราคานี่แหละคือตัวที่ทำให้เป็น motivate ในการซื้อที่สุด ผมมันมีหลักการคิดแบบนี้นะว่า ในการที่เราจะขายอะครับ หลักการขายคือการลดราคาคือสิ่งสุดท้ายเราจะทำใช่ไหมครับ แต่เมื่อไหร่เราเดินมาถึงจุดที่เราต้องขายด้วยวิธีการลดราคา ต้องบอกว่าถ้าอยากลดราคาลดแล้วให้ลูกค้าซื้อนะครับ ถ้าลดราคาแล้วลูกค้าไม่ซื้อ อย่าทำครับ โคตรเสียเวลาเลย คุณจะลดราคาบาทเดียว ลดราคาสิบบาท ลดราคาหนึ่งร้อย ลดราคา หนึ่งพัน มันคือลดราคาครับ นะ เพราะฉะนั้นถ้าผมจะลดราคา ผมลดแล้วให้ลูกค้าซื้อเลยครับ ถ้าลดแล้วลูกค้า เอ๊ะ ลังเล เอ๊ะ ยังไง เดี๋ยวดูโรงแรมนู้นก่อน เสียเวลาครับ อย่าทำเลย ทำอย่างอื่น ไม่ได้ผล ไม่ได้ประโยชน์ เสียเวลา นะ เพราะฉะนั้นถ้าลดราคาแล้ว ลดให้เขาซื้อ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะแถม จะต้องเลือกของแถมที่ทุกคนได้ประโยชน์จากมันจริงๆ แต่ถ้าแถมแล้วไปเอื้อคนที่กลุ่มเดียว อีกกลุ่มอื่น กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มใหญ่ๆ เขาไม่ได้สนใจ ไม่ได้ประโยชน์ครับ แต่ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าอะไรล่ะที่เป็น เป็นสิ่งที่น่าจะเอื้อกับทุกคนมากที่สุด คือลดราคาครับ ผมว่าอันนี้ work นะครับ ทำอะไรได้อีกของกลุ่มคนไทยเองนะครับ เราก็ยังสามารถทำพวก loyalty program ได้นะครับ นึกถึงร้านชาไข่มุกเลยครับ มาสิบฟรีหนึ่ง หรือมาห้าฟรีหนึ่งแล้วแต่มาสิบฟรีหนึ่งก็ลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นทำเหมือนร้านชาไข่มุกเลย มีสแตมป์ก็ได้ หรือถ้าใครใช้ ไลน์ Official นะครับ ใน ไลน์ Official เนี่ยมันมีฟังก์ชันในการทำ Member อยู่แล้ว มาพักก็เก็บคะแนนเข้าไปเก็บแต้มเก็บ point โดยการสแกนที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลย พอถึงครั้งที่สิบ เขาจะเอา ไลน์ Official มาโชว์ให้เรา นี่ไง สิบ ครั้งได้พักฟรีหนึ่งครั้งนะ อะไรแบบนี้ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันก็มีหลายๆทางที่เราจะดึงลูกค้าเข้ามา มันอยู่ที่เราเท่านั้นเองครับว่าเราเองเนี่ยต้องการมองไปที่มุมไหนแบบไหนมากกว่านะครับ อันนี้ผมคุยแค่สอง segment นะ segment อื่นๆเนี่ยผมยังไม่ได้คุย เพราะว่าถ้าเป็นโรงแรมเล็กๆครับ หลักๆเลย segment หลักๆคือสอง segment นี่แหละ ถูกไหมครับ อ่ะ คราวนี้ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ มาคุยกันแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วนะถ้าพูดถึงคนโรงแรมอะครับ เรามักจะถูกสอนถูกบอกกันมาว่าสิ่งที่เราต้อง boost สิ่งที่เราต้องทำให้มันได้เยอะๆที่สุดในด้าน marketing คือ occupancy แล้วก็ เอ ดี อาร์ ถูกไหมครับ จนหลายๆครั้งเนี่ยเราพยายามดันตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย แล้วพอเราบอกว่าเราวันไหนเราอยากได้ occupancy เยอะๆ แล้วก็ต้องดันให้ เอ ดี อาร์ เยอะๆด้วยเนี่ย ในบางครั้งมันทำให้ขัดกัน แล้วตัวเลขมันก็ไม่มาถูกไหมครับ คราวนี้ในช่วงแบบนี้อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเกิดเป็นโรงแรมที่ไม่ได้อยู่ under chain เป็นโรงแรม single own ที่เราสามารถคุยกันแบบ direct ได้เลยเนี่ยนะครับ ผมบางช่วงผมไม่ใส่ใจ occupancy ไม่ใส่ใจ เอ ดี อาร์ ผมใส่ใจ absolute บาทครับ ใส่ใจรายได้ที่มันเข้ามาเนี่ย ในช่วงนี้หลายๆที่ต้องใช้คำว่า surviving เลยนะครับ หนีตาย หนียังไงที่เราจะไม่ขาดทุนครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราคำนึงถึง เอ ดี อาร์ กับ occupancy มากๆเนี่ย ในบางครั้ง absolute บาทมันไม่เข้านะครับ วันนี้ต้องหาวิธีครับว่าเราจะไปยังไง ปีนี้เหนื่อยนะฮะ เหนื่อยมากๆ เหนื่อยจริงๆ ถ้าเราไม่หาวิธีที่ใช้คำว่าละมุนละม่อมไหม ไม่ได้นะ หาวิธีที่เหมาะสมกับเราที่สุดเนี่ย เราก็จะมีปัญหา เราก็เดินกันลำบากนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ย้ำนะว่าเป็นวิธีการของผมที่ผมทำกับโรงแรมเล็กๆแล้วมันได้ผลนะครับ โรงแรมใหญ่อาจจะไม่ได้ผลแบบนี้ที่ผมทำนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูครับ อันไหนที่มันได้ผลก็ลองใช้ดู อาจจะมีบางอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง แล้วอาจจะเกิดประโยชน์ก็ได้ ลองดูครับ ใช้ผมเป็น second thought นะครับ แล้วลองดู ถ้าหากทำวิธีผมแล้วได้ผลมาคอมเมนต์บอกกันที่ใต้โพสต์หน่อยนะครับ คลิปต่อไปจะทำเรื่องอะไร แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันครับ สวัสดีครับวันนี้